สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะครับช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสาร Bitcoin และคริปโตกันแบบเจาะลึกนะครับตีแผ่ทุกมิติเศรษฐกิจโลกนะที่ส่งผลกระทบต่อตลาดคริปโตของเรานะครับ วันนี้เองผมมีข่าวใหญ่ 3 ข่าวนะที่จะมาเขย่าวงการนะทั้งตลาดจีนอเมริกันนะครับและก็แน่นอนนะ Bitcoin ของเราด้วยนะครับใครที่อยากจะรู้นะว่าเศรษฐกิจโลกกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนแล้ว Bitcoin จะได้รับผลกระทบยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ คำเตือนนะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ ลงทุนทุกครั้งด้วยนะครับ มาที่ข่าวแรกกันนะตัวพาเพื่อนๆนะบินตรงนะมาที่จีนก่อนเลยนะครับ สถานการณ์เงินหยวนนะก็แข็งค่าขึ้นนะจนธนาคารกลางของจีนนั้นเนี่ยก็ต้องขยับตัวนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมหยวนแข็งค่าถึงเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจจีนนั้นเนี่ยโตช้านะครับรัฐบาลจีนเลยพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่การลดดอกเบี้ยมากๆนั้นเนี่ยก็ส่งผลต่อค่าเงินหยวนอ่อนค่าลงได้นะครับซึ่งทางการจีนก็พยายามรักษาสมดุลตรงนี้อยู่ ทีนี้พอญี่ปุ่นนะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้นั่นเนี่ยบวกกับความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาเองนะก็จะมีการลดดอกเบี้ยด้วยก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์เงินทุนนะไหลออกจาก JPY นะเงินเยนนะแล้วก็ดอลลาร์นะเข้ามาหาหยวนนะครับ เพราะนักลงทุนมองว่าหยวนมีโอกาสแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นด้วยนะ ผลก็คือ เงินหยวนเองก็แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะแต่ระดับสูงสุดในรอบหลายเดือนนะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะดูกราฟนะตอนนี้นะเนี่ยว่าประมาณสัก 7.16 หยวนนะเท่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เคยอยู่ในระดับนี้นะเนี่ยแข็งในระดับนี้เนี่ยก็คือประมาณช่วงเดือนมกราคมปีนี้นะครับ ทีนี้ธนาคารกลางจีนนะจะทำยังไงนะครับงานนี้ก็บอกเลยนะว่ายากนะเพราะ ถ้าปล่อยให้หยวนแข็งค่าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระทบนะกับภาคส่งออกของจีนด้วยนะ แต่อีกมุมหนึ่งนะธนาคารกลางของจีนจะเข้าแทรกแซงค่าเงินก็จะยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟนะครับ ให้เกิดกระแสเงินทุนไหลเข้ามาเก็งกำไรในเงินหยวนมากขึ้นไปอีกนะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนหนีเสือปากจระเข้เลยเหมือนกันนะครับนอกจากเรื่องค่าเงินหยวนแล้วเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือพันธบัตรรัฐบาลจีนนะครับช่วงที่ผ่านมาอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลจีนนั้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากธนาคารจีนนะที่อัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบนะครับ แต่การที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ของจีนลดลงมากเกินไปนะก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบ การเงินได้นะครับธนาคารกลางจีนเลยทำการถ่วงดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกับการรักษาเสถียรภาพทางการเงินไปพร้อมๆกันด้วยนะ งานนี้ก็บอกเลยนะครับว่าทางการจีนเนี่ยต้องใช้กึ๋นในการบริหารจัดการเศรษฐกิจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วสถานการณ์เศรษฐกิจของจีนนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบกับ Bitcoin ยังไงบ้างนะ ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ราคาของตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 60,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่านักลงทุนจีนเองนั้นเนี่ยก็ลงทุนนะใน Bitcoin ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นความผันผวนของเศรษฐกิจจีนนั้นเนี่ยย่อมส่งผลกระทบต่อ Bitcoin อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวนะนักลงทุนจีนก็อาจจะเทขาย Bitcoin นะเพื่อนำเงินสดนะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ราคา Bitcoin ร่วงลงได้เช่นกันนะ ในทางกลับกันนะถ้าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวนะนักลงทุนก็อาจจะกลับมาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผลให้ราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปได้นะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนอยู่ตอนนี้นะครับ มาต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะของจีนเช่นกันนะครับข่าวนี้เป็นเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศจีนนะที่พุ่งขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของจีนในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.5% นะซึ่งถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ระดับประมาณ 0.3% นะ ราคาเนื้อหมูนะพุ่งสูงขึ้นนะถึงประมาณสัก 20.4% นะครับซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้น มากที่สุดนะนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2022 นะครับ ทำไมราคาเนื้อหมูถึงสำคัญนะที่จีนนะเพราะว่าเนื้อหมูเองนั้นเป็นอาหารหลักของคนจีนเวลาราคาเนื้อหมูแพงขึ้นคนจีนก็จะต้องใช้จ่ายนะในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อโดยรวมของประเทศด้วยนะ นอกจากนี้ราคาเนื้อหมูนะครับ นอกจากราคาเนื้อหมูแล้วเนี่ยราคาสินค้าและบริการอื่นๆในจีนก็มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันนะเช่นราคาพลังงานค่าขนส่งนะครับซึ่งเป็นผลมาจากความต้องการที่ฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่จีนเปิดประเทศแล้วนะครับ แล้วเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนั้นเนี่ยจะส่งผลกับเศรษฐกิจจีนยังไงนะ แน่นอนครับว่าเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ อย่างแน่นอนนะเพราะทำให้ประชาชนมีภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ กำลังซื้อลดลงนะและอาจจะส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้ด้วยนะ ทีนี้ธนาคารจีนนั้นเนี่ยจะรับมือกับเงินเฟ้อยังไงนะครับ นักวิเคราะห์หลายคนเองนั้นเนี่ยก็มองนะว่าธนาคารจีนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะเพราะว่าต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะ แต่อาจจะใช้วิธีการอื่นๆในการควบคุมเงินเฟ้อแทนนะเช่นการควบคุมปริมาณเงินในระบบด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับ Bitcoin อยู่เหมือนกันนะ Bitcoin ก็มักถูกมองนะว่าเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อนะดังนั้นเวลาที่เงินเฟ้อสูงขึ้นนักลงทุนก็อาจจะ เข้ามาซื้อนะตัว Bitcoin นะเพื่อรักษามูลค่าของเงินนะ แต่อย่างไรก็ตามนะในระยะสั้นราคา Bitcoin อาจจะได้รับผลกระทบนะจากความกังวล ของนักลงทุนนะที่กลัวว่าเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจะทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องในตลาดนะดังนั้นช่วงนี้เราอาจจะเห็นราคา Bitcoin ค่อนข้างที่จะผันผวนนะขึ้นขึ้นลงลง ตาม sentiment ของตลาดอยู่นะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกานะครับ กับอัตราผลตอบแทนรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ 10 ปีนะครับหรือที่เรียกกันว่า bond yield 10 year นะ10 ปีนะครับที่ปรับตัวลดลงนะหลังจาก ที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับก็ดีกว่าที่คาดเอาไว้นะล่าสุดนะครับโดยข้อมูลจากกระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกานะครับระบุว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ขอรับครั้งแรกกันเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 233,000 รายนะซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะว่าตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกายังคงแข็งแกร่งนะแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเผชิญกับความเสี่ยงจากภาวะถดถอยอยู่ก็ตามนะครับ แล้วทำไม bond yield ถึงปรับ bond yield 10 ปีถึงปรับตัวลดลงนะปกติแล้วเนี่ย bond yield จะเคลื่อนไหวสวนทางกับราคาพันธบัตรนะนั่นหมายความว่าเมื่อราคาพันธบัตรปรับตัวสูงขึ้น bond yield จะปรับตัวลดลงนะสาเหตุที่ราคาพันธบัตรปรับตัว สูงขึ้นนั้นเนี่ยเป็นเพราะนักลงทุนมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่กังวลกันนะจึงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นนะหรือแม้แต่ Bitcoin หรือคริปโตเองเนี่ยหันมาถือครองพันธบัตรรัฐบาลนะซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแทนนะ นอกจากนี้นักลงทุนก็ยังคงจับตาดูท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข่าวทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับสำหรับราคา Bitcoin เมื่อคลิปเมื่อตอนเที่ยงวันนี้เนี่ยผมก็ได้วิเคราะห์ไปเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะในเรื่องของ Death Cross ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะส่งผลกระทบยังไงนะกับราคานะของตัว Bitcoin แล้วก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับว่า pattern ของตัวราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ คล้ายนะครับกับในปี 2019 อยู่เหมือนกันนะซึ่งก็เป็นปีที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วค้างไว้แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งในปี 2019 เนี่ยก็คือด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็เกิด Death Cross เหมือนกันนะ แล้วก็ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยก็ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะครับอยู่ประมาณสัก 2 ครั้งนะก่อนหลังจาก Death Cross นะ ก่อนที่จะพุ่งทะลุนะครับเส้นสีเหลืองเส้น 50 Daily Moving Average นะครับแล้วก็แนวต้านสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นสีขาวเส้น 200 Daily Moving Average ขึ้นไปนะครับในปี 2019 นะแต่ก็ย่อตัวต่ำลงนะเพราะว่าเกิดโควิดเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่มีโควิดเกิดขึ้นนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นการ วิ่งขึ้นของ bull run ขึ้นไปได้เลยนะครับ ปี 2024 เนี่ย pattern ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะ ทะลุนะเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้หรือเปล่านะในช่วงนี้นะ ถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะเหมือนกับในปี 2019 นะครับแต่ว่า อาจจะมี แนวโน้มที่จะกลับลงมา test ที่แนวรับตรงนี้ได้อีกอยู่เหมือนกันนะถ้าทำซ้ำเหมือนกันในปี 2019 นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับนี่ก็เป็นส่วนตรงนี้ก็เป็นราคานะของคริปโตนะครับ10 อันดับแรกนะที่มีมูลค่าตลาดอยู่ใน 10 อันดับแรกนะจริงๆถ้าไม่นับรวม stablecoin อย่าง USDT กับ USDC เนี่ย10 อันดับแรกเนี่ยก็คือจะรวมตัว Tron นะแล้วก็ Avalanche ด้วยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างกับข่าวเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันวันนี้นะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสาร Bitcoin และคริปโตนะจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ และพิเศษสุดๆนะสำหรับเพื่อนที่อยากจะสนับสนุนช่อง ของเรานะครับสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่องได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะมี คลิปเพิ่มเติมนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะสำหรับผู้ที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ